พลเอก ประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ชมนิทรรศการดิจิทัลสตาร์ทอัพโดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม พร้อมร่วมประชาสัมพันธ์การจัดงานช็อปวิถีใหม่ ส่งสุขทั่วไทยถึงหน้าบ้าน โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และงาน OTOP City 2020 ภายใต้แนวคิดของขวัญปีใหม่ล้ำค่าถูกใจรวมใจไว้ใน OTOP City 2020 โดยกระทรวงมหาดไทยครับ โดยมีพลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายเฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้ทดลองเล่นเกม Timeline ซึ่งเป็นรูปแบบเกมผจญภัยเพื่อฝึกลับสมอง โดยช่วยตัวละครในเกมหาทางออก โดยนายกรัฐมนตรีชื่นชมศักยภาพของสตาร์ทอัพไทย ที่สามารถพัฒนาเกมที่มีความสร้างสรรค์ ลดความรุนแรง ส่งเสริมอุตสาหกรรมดิจิทัล ให้สามารถสร้างรายได้ให้แก่ประเทศไทยอีกด้วย ทั้งนี้รัฐบาลกำลังเดินหน้าขับเคลื่อนสตาร์ทอัพ E-Commerce รวมทั้งพัฒนาแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อเปิดพื้นที่ให้เกิดการแข่งขัน และเพิ่มการลงทุนอุตสาหกรรมเกมด้วย จากนั้นนายกรัฐมนตรีร่วมประชาสัมพันธ์งานช็อปวิถีใหม่ส่งสุขทั่วไทยถึงหน้าบ้าน ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจจากฐานราก จัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 23 ธันวาคม 2563 ณ ศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์ค โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันกับบริษัทขนส่งภาคเอกชน พัฒนาและขยายตลาดสินค้าเกษตร และผลิตภัณฑ์ ผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ โดยเฉพาะในเทศกาลปีใหม่นี้ ลดการเดินทางและลดการสัมผัสในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ครับ นายกรัฐมนตรีกล่าวชมการดำเนินโครงการว่าเป็นโครงการที่ดี สามารถต่อยอดพัฒนาการขายสินค้าแบบ E-Commerce เพื่อช่วยสนับสนุนเกษตรกร ขอให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุน และบริโภคสินค้าเกษตรกรของไทย เบื้องต้นอาจเป็นการขายสินค้าผ่านทางออนไลน์ภายในประเทศ ต่อไปก็สามารถพัฒนาสู่ E-Commerce ในตลาดต่างประเทศได้ โดยภาครัฐร่วมมือกับภาคเอกชนจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย เช่น เมื่อซื้อสินค้าแล้วจะส่งทางบริษัทขนส่ง อาจเพิ่มให้มีการลุ้นชิงโชคเพื่อรับรางวัล เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนครับ โดยงาน OTOP City 2020 นี้นะครับ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 27 ธันวาคมนี้ ณ เมืองทองธานีครับ